สวัสดีครับคุณผู้ชมเรามาติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูข่าวทีมชาติไทยเรามาดูสีสันของไทยลีกกันสักเล็กน้อยนะฮะ เมื่อชนาธิปสรงกระสินธ์แข้ง BG ได้ตอบประเด็นนักเตะเชียงกงที่เนวินชิดชอบประธานบุรีรัมย์ได้เปิดใจในงานเลี้ยงขอบคุณผู้สนับสนุนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด as One นะครับถึงการแย่งแชมป์ไทยลีก กับคู่แข่งสำคัญอย่างทรูแบงคอกการท่าเรือและ BG ว่า 4 แต้มจากจ่าฝูงมีคำถามว่าจะเป็นไปได้อย่างไรในเลก 2 ขอโทษนะครับ ไม่รอดกูหรอก ยังไงบุรีรัมย์ก็ต้องเป็นแชมป์วันนี้มีผู้เล่นในทีมที่เห็น คู่แข่งทั้งหลายแหล่ไม่มีใครไปดึงผู้เล่นใหม่จากต่างชาติ หรือผู้เล่นใหม่ที่คนไทยไม่รู้จักส่วนใหญ่จะเห็นเดินทางกันไปที่เชียงกง แล้วเอานักเตะเก่าทีมโน้นไปอยู่กับตัวเองนี่เป็นการส่งสารไปบอก BG การท่าเรือแบงคอกและทุกทีมเลยว่าเสร็จกูแน่นอน อย่างไรก็ตามจากประเด็นนี้นะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ดาวเตะ BG ก็ได้พูดว่าไม่รู้ว่าเชียงกงหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าคุณภาพของผมก็ไม่ด้อยไปกว่าต่างชาตินะครับ อย่างที่พี่ๆ เห็นกันก็น่าจะรู้ว่าค่าตัวของเจก็ค่อนข้างจะสูงอายุเจก็30 ปีแล้ว มันจะคงจะเรียกว่า timing ดีกว่าสุดท้ายแล้วผมก็ตอบไม่ได้อยากจะทำผลงานให้ดีกับ BG และอยากพาทีมเป็นแชมป์ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เจจะต้องทำให้ได้ทั้งนี้ True Bangkok United ก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงไทยลีกนะครับหลังผ่าน 15 นัด มี 34 คะแนนส่วนบุรีรัมย์ เป็นรองจ่าฝูงมี 30 คะแนนนี่ก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆในไทยลีกนะครับผม มาต่อกันที่งานแถลงข่าวก่อนเกมเอเชียนคัพนัดแรกระหว่างไทยกับคีร์กีซสถานโดยครั้งนี้มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนและธีราทรบุญมาทัน กัปตันทีมชาติไทยเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานแถลงข่าวโดยอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่า หลังจากได้ซ้อมที่ไทยระยะสั้นๆจากนั้นก็เดินทางมาซ้อมที่กาตาร์ นักฟุตบอลในทีมมีความมุ่งมั่นดี มีสภาพจิตใจที่พร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ นักเตะไทยนั้นถือว่ามีความสามารถเฉพาะตัวที่สูง แต่ที่ต้องการจากทีมชุดนี้คืออยากให้ทุกคนเล่นทุ่มเทเต็ม 100% เหมือนที่ได้เห็นดูเวียดนามเจอกับญี่ปุ่นไทยก็เป็นทีมอาเซียนเหมือนกันอยากให้เล่นแบบเวียดนามไม่ยอมแพ้ และมีความเป็นนักสู้ตลอดทั้งเกมเช่นกัน แน่นอนว่าการไม่มีทั้งธีรศิลป์แดงดากับชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นนักเตะสำคัญสำหรับทีมทั้งคู่ เสียดายที่ไม่สามารถมาร่วมทีมได้ แต่เราก็ยังมีผู้เล่นอย่างธีราทรอยู่ รวมถึงหลายคนในทีมเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถ ที่จะไปถึงเป้าหมายของทีมและทำผลงานที่ดีได้เรายังไม่เคยเล่นกับทีมตะวันออกกลางมาก่อนแน่นอนว่าทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มคือซาอุดิอาระเบีย และเรามีอันดับโลกต่ำที่สุดแต่โอกาสมันไม่ได้เป็นศูนย์ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้ จากเกมที่เจอญี่ปุ่นเป็นการเตรียมทีมที่สั้นมาก แต่ก็ได้เห็นว่าระดับมันต่างกันแค่ไหน เราก็จะเอามาปรับปรุงพยายามแก้ไขเกมต่อเกม เพื่อพัฒนาขึ้นไปทีละระดับ ด้านธีราทรบุญมาทันกล่าวว่า เรามีการเตรียมทีมที่ดีทุกคนตั้งใจ เตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่จะลงเล่นในรายการนี้ เรื่องเวลาที่ค่อนข้างต่างกัน เท่าที่ดูทุกคนไม่มีปัญหาอะไรแล้ว สามารถปรับตัวได้ดี พร้อมที่จะสนุกกับฟุตบอลในสนาม เรามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมผลักดันกัน มีสปิริตทีมที่ดี เป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่มาถึงกาตาร์และจะไปถึงเป้าหมายที่คาดหวังไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับคีร์กิสถานมีผู้เล่นที่มีความเร็วปีกซ้าย และก็กองหน้าทางทีมงานของเราก็เก็บข้อมูลมาแล้ว แต่เราโฟกัสที่ทีมของเรามากกว่า เล่นในสไตล์ของเราทำเกมให้เป็นของเราให้ได้ เชื่อมั่นว่าทีมเราจะเก็บ 3 คะแนนได้ในเกมแรก ถึงเวลาที่จะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง เราได้โค้ชระดับเอเชียอย่างอิชิอิมาด้วย เราพร้อมจะต่อสู้กับทีมระดับเอเชียทั้ง 26 คน พร้อมทั้งกายและใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้แล้ว ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานณสนามอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม ในวันที่ 16 มกราคม เวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ และมีถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 และ T-Sport 7 ครับ ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพเมื่อวานนี้ ญี่ปุ่นชนะเวียดนาม 4-2 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชนะฮ่องกง 3-1 และอิหร่านชนะปาเลสไตน์ 4-1 สรุปตารางคะแนนกลุ่ม C อันดับ 1 อิหร่าน แข่ง 1 นัดมี 3 แต้ม อันดับ 2 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แข่ง 1 นัดมี 3 แต้ม และฮ่องกงกับปาเลสไตน์แข่ง 1 นัดยังไม่มีแต้มนะครับ กลุ่ม D อันดับ 1 ญี่ปุ่นแข่ง 1 นัดมี 3 แต้ม และอินโดนีเซียกับอิรักจะเตะกันในวันนี้นะครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่ง และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับข่าวสารฟุตบอลไทยในวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ